เคยสงสัยไหมครับว่าคนรวยทำไมร่ำรวยอย่างต่อเนื่องสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็มีความพยายามที่ไม่ได้แพ้กันเลยครับ แต่สุดท้ายชีวิตไปไม่ถึงไหน ซึ่งวันนี้นะครับผมมีความลับความร่ำรวยของคนรวย หลายๆคนใช้การมาบอกกับคุณ ด้วยสามแนวคิดนี้ที่ได้เปลี่ยนชีวิตคนนับล้านมาแล้ว และวันนี้ผมเอาความลับนี้มาบอกให้แก่คุณ ถ้าใครอยากร่ำรวย อยากประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง แบบคนรวย ดูคลิปนี้ให้จบนะฮะ ความลับข้อแรก คนรวยมักมี mindset แบบคนสำเร็จครับ ซึ่งหลักๆนะครับผมได้รวบรวมมาเป็น สาม หัวข้อดังนี้เลยครับ คนรวยมักคิดแบบเจ้าของ ไม่ใช่คิดแบบผู้เล่น เขามักมีแนวคิดที่ต่อยอด เขามักมีแนวคิดที่พัฒนาเปลี่ยนแปลงมองหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ และเขาจะไม่จมปักกับปัญหาหรืออุปสรรคใดๆครับ ข้อที่สองเลยนะครับ คนรวยมักโฟกัสระยะยาว ไม่ใช่แค่สิ่งที่มองเห็นตรงหน้า เขามักจะคิดถึงระบบหรือ branding เพื่อต่อยอดในอนาคต และสามารถมีผลกำไรกลับเข้ามาหาเขาได้อย่างต่อเนื่องครับ ข้อที่สามมี growth mindset และเรียนรู้จากความล้มเหลว ความล้มเหลวไม่ใช่อุปสรรค แต่ความล้มเหลวคือทางผ่านที่ให้เราเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างสม่ำเสมอครับ คนรวยมักจะปรับตัวได้ เปลี่ยนแปลงได้ และกล้า challenge สิ่งใหม่ๆ ไม่กลัวต่อสิ่งที่ยังไม่เคยผ่านมา และถ้าเจอความล้มเหลว เขาจะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องครับ ความลับข้อที่สอง นอกจากมีแนวคิดมี mindset ของความสำเร็จแล้ว คนรวยมักจะมีพฤติกรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จ ซึ่งหลักๆนะครับ ผมได้รวบรวมมาสามหัวข้อ ในสิ่งที่เป็นพฤติกรรม ซึ่งนำไปสู่ความสำเร็จครับ พฤติกรรมแรกเลยนะครับ คือความสม่ำเสมอ คนรวยมักจะทำในสิ่งที่คิดว่าสามารถประสบความสำเร็จหรือเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง แม้เขาจะเจออุปสรรค แม้ในวันที่เขาไม่อยากทำก็ตามครับ และความสำเร็จของเขานะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจ แต่มันเกิดขึ้นจากวินัยที่เขาทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน ข้อสองนะครับที่เกี่ยวกับพฤติกรรมนำพาไปสู่ความร่ำรวยของคนร่ำรวยหลายคน คือการทำงานอย่างฉลาดขึ้น ไม่ใช่ทำงานให้หนักขึ้นในทุกๆวันครับ เขามักจะหาเครื่องมือหรือเครื่องทุ่นแรงต่างๆ ที่ทำเท่าเดิมหรือทำน้อยลง แต่ได้รับผลลัพธ์ที่มากขึ้นครับ เขามักจะหาวิธีการในการลดเวลาในการทำงานลง ไม่ต้องทำอะไรที่มันล่าช้าทำอะไรที่มันง่ายขึ้น และได้ผลลัพธ์มากขึ้น และเขาโฟกัสกับ High Impact Work คือการทำสิ่งหนึ่งแล้วให้มันส่งผล อย่างกว้างหรือว่าส่งผลต่องานชิ้นนั้นเป็นจำนวนมากครับ ข้อที่สามคนรวยมักจัดสรรเวลาได้ดี เขามักจะรู้ว่าอะไรที่สำคัญ และอะไรคือสิ่งไม่สำคัญ และเลือกทำสิ่งที่สำคัญก่อนสิ่งอื่นๆเสมอครับ คนรวยมักมีเคล็ดลับ แปดสิบ ยี่สิบ ครับ คือการทำสิ่งที่เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ให้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ข้อสาม คนรวยมักมีกลยุทธ์ที่ทำให้สำเร็จระยะยาว ซึ่งหลักๆนะครับผมได้แบ่งไว้ สาม หัวข้อดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ คนรวยมักไม่ได้คิดว่าจะได้รับอะไรก่อน แต่เขาคิดว่าเขาสามารถที่จะทำอะไรให้ใครได้ก่อน หรือการให้คุณค่าก่อน แล้วค่อยรับทีหลังครับ เช่นให้ความรู้ ให้แรงบันดาลใจ หรือให้วิธีการช่วยเหลือแก้ไขต่อใครนั่นเองครับ ข้อที่สอง คนรวยมักใช้ leverage หรือพลังทวีคูณ เช่นคน ระบบ หรือเครื่องมือใดๆ ที่สามารถทำน้อยแต่ได้ผลลัพธ์ที่มากขึ้น ข้อสาม ใช้ connection และอยู่ในวงสังคมของคนที่เก่งกว่า สังคมมีผลต่อการเติบโต สังคมมีผลต่อการเจริญก้าวหน้าครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราอยู่ในวงสังคมคนที่เก่งกว่า และมีแนวคิดเดียวกันคือการไปข้างหน้า จะช่วยให้เราสามารถเติบโตได้ไวขึ้นครับ และการที่เราอยู่ในวงสังคมของคนที่เก่งกว่า จะทำให้เราสามารถขอความช่วยเหลือหรือปรึกษากับคนเหล่านั้นได้ครับทำให้ไม่เสียเวลาในการเดินทางไปสู่เป้าหมายครับ เพราะการที่เราล่าช้าเสียเวลามักมีค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายแสนแพงเสมอครับ และเวลาเอากลับคืนมาไม่ได้ครับ ดังนั้นครับ ถ้าเราอยู่ในวงสังคมของคนที่เก่งกว่า เหมือนเป็นการย่นย่อระยะเวลาให้เราสำเร็จได้ไวขึ้นครับ ดังนั้นสรุปเลยนะครับ คนรวยมักจะมีทั้งแนวคิด วิธีการและระเบียบแบบแผนในการเติบโตไปสู่ความสำเร็จครับ ดังนั้นครับ ถ้าใครอยากประสบความสำเร็จต้องคิดเป็นทำเป็นและวางแผนเป็นครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนเลยนะครับ และถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ และคุณอยากแบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนคุณ หรือคนที่รักแชร์ส่งต่อให้กับเขาได้เลยนะครับ และที่สำคัญครับ ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมติดตามผมไว้ได้เลยครับ ผมพี่ฟลุ๊คสอนสร้างธุรกิจสอนสร้างรายได้